เถาเหล็กกล้าแตกกิ่งก้าน มันทำลายปัตตภีและโค่นภูเขา กลีบเท้าเหล็กคำรามทั่วท้องฟ้าเมื่อย่ำปัตตภี ถูกจองจำด้วยโซ่เหล็กชั่วนิรันดร์ วอไฮ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ผม KAImoon วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม valheim กันอีกครั้งในบ้านที่แสนจะสวยงามของเรานะครับ <laughs> วันนี้ผมก็จะมาฟาร์มของเพื่อไปกำจัดบอสตัวแรกของเรานะครับ เจ้านั่นก็มีชื่อว่า
I fear.
เฮ้ยเอาเป็นว่าช่างหัวมันนะครับ ผมจำไม่ได้ <laughs> ซึ่งอันดับแรกเลยเราก็ต้องไปหาจุดเปิดบอสนะครับ นั่นก็คือจุดเริ่มต้นของเราตอนที่เราถูกนกยักษ์วอลคิรี่นั้นพามา เอาละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมก็จะไปเลยแล้วกัน แล้วก็ระหว่างทางผมก็จะฟาร์มของไปด้วยแล้วกัน ตัดอย่างรวดเร็ว เอาละครับ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงจุดเกิดของเราแล้วนะครับ ซึ่งเมื่อมาถึงแล้วเราก็จะเห็นหินที่มีอักขระสีแดงรอเราอยู่นะครับ กด E เข้าไปเลย และเมื่อกด E แล้วมันจะแสดงตำแหน่งของแท่นอัญเชิญบอสที่เราต้องไปนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ต้องไปฟาร์มหาของบูชายัญเพื่ออัญเชิญบอสและทำให้ตัวเราพร้อมสู้กับมัน เอ๊ะ อะไรของเองเนี่ย เหมือนอยากตายสินะ มานี่ดิ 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 น้อย กระบวนดาบ อะไรก็สักอย่างเลย <laughs> part ที่แล้วทำไม่แสบนะเราอ่ะ อืม มาเป็นร้อยเลย ชึบชึบเก็บไม้ไป เก็บไม้ไป โอ้ เหมือนผมจะเจอของดีด้วยนะ รังผึ้งเนี่ย แต่ผมขอยังไม่เสี่ยงโดนผึ้งต่อยแล้วกันตอนนี้ รอได้ธนูก่อนแล้วมายิงสอยแล้วกัน อ่า หิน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  จะว่าไปการเตรียมตัวนี่มันต้องใช้อะไรบ้างนะ เดี๋ยวค่อยกลับไปดูแล้วกัน ช่วงนี้ก็ เหมือนว่าจะมีอะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้นนะครับ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองให้แข็งแรงด้วยนะ อืม เหมือนผมจะรู้แล้วว่าผมต้องทำอะไรสักอย่าง นั่นคือการคาบหอก แล้วไปปาใส่หัวไอ้พวกกวางเหี้ย ฆ่าสัตว์ทุกชนิดที่เห็น ตาย ตายหายหมดไอ้พวกเหี้ย จะไม่มีสัตว์หน้าไหนหนีรอดไปจากกูได้ มาไอ้หมูมารับชะตากรรม <laughs> มึงด้วยไอ้กบหน้าเกลียด ตายซะไอ้เหี้ยหน้าไม้ ตายไอ้หมูส้นตีน ตาย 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 ไม่ได้ มึงคิดว่ามึงจะหนีกูรอดเหรอวะไอ้ตัวร่าสตีน ผมคิดว่าข้างบ้านกำลังด่าผมแน่เลย แล้วกูสดเหรอวะตายโครงกระดูกใครวะตายซะไอ้หมูน่าเกลียดและเวลาก็ผ่านไปเพราะผมเจ็บคอ <coughs> เอาละจากการล่าที่แสนหนักหน่วงตอนนี้ เหมือนเส้นประสาทคอผมกำลังเส้นเลือดขึ้นยังไงก็ไม่รู้ เอาละตอนนี้ผมก็ได้ครับเสื้อผ้าจากหนังสัตว์ที่ผมไปล่ามานะครับเป็นเสื้อผ้าใหม่ที่ดีกว่าเดิมมันก็ถือว่าดูดีใช้ได้เลยนะเหมือนเป็นผู้ดีขึ้นจากตอนแรกๆที่ดูแบบคนป่าอูกังก้าตอนนี้ก็กลายเป็นผู้ดีแล้วนะ <laughs> เอาล่ะตอนนี้เสื้อผ้าเราก็เป็นผู้ดีแล้วเราต้องกินอาหารหรูๆหน่อยนั่นก็คือ เนื้อหมูครับเนื้อหมูแน่นอนแพงชิบหายเลยช่วงนี้เนี่ยแม่งก็ขึ้นเอาขึ้นเอาอยู่ได้ วิ่งมาแล้ววิ่งมาย่างหมูกิน เอแต่ว่าก็เห็นนะมีคนบอกว่าเนื้อจระเข้นี่ราคาเนื้อเจ็ดสิบบาทใช่ไหมกิโลละเจ็ดสิบเนี่ยเออน่ากินกว่าเนื้อหมูเยอะเลยแต่ว่าผมก็เป็นคนที่ชอบกินหมูสามชั้นนะอืมอร่อยดีแต่ตอนนี้ไม่รู้จะซื้อไหวหรือเปล่าหมูก็แพงเอาแพงเอาโอ้อุกอ่างใจเด้ ยักอีหยังคู่มือนี่โอ้ยเอาละครับท่านผู้ชมที่ยังดูมาถึงตอนนี้ตอนนี้ผมก็อยากจะบอกว่ากด Subscribe และกดติดตามเออ Subscribe กับกดติดตามก็อันเดียวกันนั่นแหละและกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับผมและทำให้ผมมีกำลังใจลงคลิปต่อต่อไปเรื่อยๆนะครับและหากท่านผู้ชมคนไหนอยากให้ผมเล่นเกมไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้ข้างล่างเลยนะครับหรืออยากจะให้ทำอะไร คุยพูดคุยเรื่องอะไรกันก็คอมเมนต์ได้ข้างล่างทั้งหมดเลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์ หรือถ้าหากใครอยากสนับสนุนผมก็สามารถกดแชร์ช่อง YouTube ของผมไปได้เลยนะครับเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องหรือใครก็ได้มาติดตามเพิ่มทำให้ช่อง YouTube น้องใหม่อย่างช่อง KAImoon นั้นอีวอพัฒนาร่างนะครับ <laughs> ช่อง KAImoon นี่เป็นดิจิมอนนะครับ <laughs> จะว่าไปพูดถึงเรื่องน้องใหม่หรืออะไรใหม่ๆเนี่ยก็นึกถึงตอนสมัยเด็กเลยนะ สมัยเด็กของผมเนี่ยแบบอื้อหือ ถือว่าเฟี้ยวฟ้าวใช้ได้เลยวีรกรรมตอนเด็กๆนี่แบบอื้อหือ <laughs> สุดยอด อย่างการไปแบบ โอ๊ยไก่ขันละอย่างการไปแบบขโมยลำไยยายแก่ข้างบ้านกินอะไรนี้จนแบบยายแก่ถือไม้ไล่ตีเลยโว้ แต่ตอนนั้นแกแก่มากเลยนะแก่แบบสุดๆเลยอะแต่ตอนนี้แกก็แกก็เสียไปแล้วเนาะ คนเราก็ย่อมมีเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา เอาละ เรานอกเรื่องมาเยอะแล้วตอนนี้ผมก็คิดว่าสิ่งต่อไปที่ผมจะทำนั่นก็คือผ้าคลุมกับหมวกของนักรบอ่าฮะเราเป็นนักรบเราก็ต้องมีหมวกนักรบจริงไหมแล้วก็อยากได้โล่ด้วยนะครับเพื่อเป็นการป้องกันการโจมตีของศัตรูและเป็นการเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับเราตอนนี้ผมก็ผมว่าผมขอตัดไปก่อนแล้วกันเพราะว่าเป็นการย่างเนื้อย่างอะไรเฉยๆเอาละผมขอตัดไปก่อนแล้วกันครับเจอกัน ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมเห็นนั่นไหมครับ กวางครับ ตอนนี้ผมกำลังจะล่ากวางเพิ่มนะครับ เราต้องเดินเข้าไปหามันฮะจับมือ อื้อหือผมนี่แม่นจริงๆเลยแหมเอาละได้เวลาเก็บเนื้อเก็บหนัง อื้อหือสดชื่นจริงๆเลย เฮ้ย นั่นอะไรกันอะ วิ่งใส่สิครับรออะไร มา มาพวกมึงมาให้หมดเลย ตอนนี้อ่ะฉันน่ะเปลี่ยนไปแล้ว ไอ้พวกข้อศอกหมา พวกมึงไม่สามารถรอดไปจากที่นี่ได้แน่ มาเยอะแล้วคิดว่าเจ๋งแล้ววะ เจอกู เจอกู บอกเลยจังหวะนี้ผมนี่เฟี้ยวสุดละ เฮ้ย อะไรเนี่ยบักหำน้อย โห ตานี้ไม่ตึงเลย ปกติตึงกว่านี้เนี่ย สงสัยเราแข็งแกร่งขึ้นมากเลย อืม พวกมันก็ทำได้แค่นี้แหละ มองหน้าหาเรื่องเฮ้ยปาไม่โดน <laughs> เอาใหม่เอาใหม่
Oh, look at the cleanse, look at the moves! Faker, what was that?
เย็ดแค่แม่งหลบได้ด้วย เก่งมากเหรอมึงฮะ ตายซะเถอะมึง เอาเดินครับ คุณผู้ชม ตอนนี้ผมก็ได้ล่ากวางจนสามารถคราฟหมวกนักรบได้นะครับ ตอนนี้ผมอาจจะเป็นนักรบที่เต็มตัวแล้วก็ได้ <laughs> นักรบเต็มตัว สิ่งต่อไปที่ผมต้องการนั่นก็คือการมีผ้าคลุมเพื่อให้มีความหล่อเท่มากขึ้น <laughs> ซึ่งการที่มีผ้าคลุมนั้นผมก็ต้องไปหาสิ่งที่เรียกว่ากระดูกนะครับ กระดูก อยากได้กระดูก นั่นก็คือต้องไปหาใน biome Black Forest ของเกมนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็น biome ที่อันตรายสุดๆไปเลยนะผมว่า และช่วงเวลาที่ย่างอาหารนี้ผมขอตัดไปก่อนแล้วกันนะครับ เพราะผมไม่มีเรื่องจะพูดนะ เออเจ็บคอแล้วนี่ เอาเลยครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ในป่า Black Forest เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โอ้ตัวอะไรอะเฮ้ย skeleton หืมผมยิงไม่โดนเลย ผมอยู่ที่ต่ำกว่า ผมเสียเปรียบแล้วเนี่ย ตอนนี้ผมก็ต้องขึ้นไปหามันแล้วผมว่า โอ้มีบักหำมาเสือกอีกตัวนึง ผมต้องจัดการ skeleton ที่อยู่ข้างบนก่อน เพราะมันเป็นตัวยิงระยะไกล โอ้ย โอ้ยหืม นี่แน่ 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 เอ้าแม่งตรงไปละ โอ้เฮ้ย เอาเฮ้ย เชี่ยนี่มาจากไหนเนี่ย เฮียแม่งคลอดลูกในการต่อสู้ <laughs> ไม่เป็นไรครับ ผมจะฆ่ามันทั้งหมดเอง เฮ้ย เข้ามานี่สิ จะหนีไปไหนเนี่ย โอ้โอ้โอ้เฮ้ย skeleton มันยิงสัตว์ประหลาดตัวอื่นด้วย แสดงว่าเกมนี้ถ้าเผ่าพันธุ์แตกต่างกันมันก็ไม่ถูกกันหรอวะ ไม่เป็นไรครับ ผมจะฆ่าทั้งหมดเอง นี่แน่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย มาเหลืออีกตัว เอาเฮ้ย หายไปไหนแล้วเนี่ยไปไหนแล้วล่ะ เอาเฮ้ย หายไปจริงๆนะเนี่ย อ๋อ มันวิ่งมาแล้ว มันวิ่งมาแล้ว เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เงินเงินทองทองผมแล้วชอบจริงๆ เอาละผมก็ต้องไปตามหากระดูกต่อแล้วนะครับ ปัง ตอนนี้ผมได้เดินมาถึงดินแดนหิมะเลยนะ ผมก็จะทำการเดินเข้าไปเพื่อปลดล็อกเขตเลยแล้วกัน โอเค Mortal ใช่ไหมอ่านถูกหรือเปล่าครับอ่าตอนนี้ผมก็ยังจะไม่เข้าไปดินแดนนี้นะครับ เพราะผมยังไม่มีเสื้อกันหนาวหรือว่า ยาสถานะกันหนาวเลย เดี๋ยวเข้าไปก็จะหนาวตายนะครับ แล้วก็อีกอย่างคืออาวุธของเราก็น่าจะยังไม่พร้อมนะครับ เพราะมันจะมีมังกรจิ๋วที่บินบินไปมาพ่นน้ำแข็งใส่เรา ไม่ก็หมาป่าที่กัดแรงมากๆ และก็มนุษย์หมาป่าตัวใหญ่ที่โคตรโคตรแรงเลยครับ สู้ไม่ได้ครับ สู้ไม่ได้ อย่าง KAImoon หล่อเท่แบบเราก็ต้องรังแกคนที่อ่อนแอกว่านะครับเนี่ยเออต้องรังแกสัตว์ที่อ่อนแอกว่า อะไรสู้ไม่ได้เราก็วิ่งหนีครับ <laughs> อ่าเอาแหละทุกคนตอนนี้ผมก็เจอมามาเจอ spawn mon แล้วนะ ตอนนี้ spawn mon เนี่ย ถ้าหากเพื่อนๆเจอก็ให้รีบๆทำลายมันไปเถอะนะครับ เพราะว่ามันอันตรายมากเลย ไม่งั้นมอนมันเกิดมาเรื่อยๆนะ ไม่ก็เราอาจจะเก็บมันไว้เพื่อสร้างประโยชน์อย่างอื่นก็ได้ อย่างเช่นฟาร์มมอน แต่ว่าผมไม่แนะนำดีกว่านะ เพราะว่ามอนเกมนี้มันสามารถทำลายบล็อกต่างๆ ได้ บล็อกที่เราวางหรือสิ่งก่อสร้างที่เราวางมันทำลายได้หมดเลยนะครับ โอ้ตอนนี้มันเริ่มเกิดมาเยอะแล้วครับ ผมท่าจะแย่แล้วล่ะ เอออุ้ยอุ้ยมี skeleton อยู่ตรงนี้ด้วย เออให้มันตีกันไปก่อนนะครับ อ้าว มาดูการศึกตัดสินระหว่างอ่ะอืมอืมโอเคโอ้มันทุบครั้งเดียวตายเลยครับตัวนี้ ถือว่าเป็นตัวที่ damage หนักหน่วงใช้ได้เลยนะ โอ้ เก่งเก่งเก่ง แต่ผมอยากจะบอกว่าสิ่งที่เก่งกว่ามันนั่นก็คือผมเองครับ KAImoon คนนี้แหละครับ เก่งกว่า เก่งกว่าทุกอย่างเลยครับ อืม โอ้สุดยอดสุดละ <laughs> ไม่อยากจะพูดนะ แต่ก็พูดไปแล้วนะเออพูดไปแล้วก็แบบ เออ ผมก็เก่งนะ <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจอ skeleton มาช่วยเหลือเราด้วย อืม <laughs> ยิงบอสเข้าเต็มจังจังเลย หุย โคตรแรง ผมว่าผมถอยแล้วให้ skeleton ยิงมันดีกว่านะ เพื่อชีวิตและทรัพย์สินที่มีคุณภาพ ไม่สิ เพื่อชีวิตและทรัพย์สินที่จะไม่สูญหายไป โอ้โหโอ้โหโอเค ตอนนี้ไอ้ตัวใหญ่นี่ก็ใกล้ตายแล้วนะครับ แต่ผมขอยังไม่บวกมันตรงๆเลยดีกว่า ว่าตอนนี้เลือดผมก็เหลือ เหลือก็ไม่เกี่ยวแล้วจะโอ้ยโดนหัวเต็มๆเลย อ้าว skeleton ลัดลัดผมอีกตอนนี้ โอเครายต่อไปคือ skeleton ตัวนั้นนะครับ ผมก็จะเดินหลบยิงหลบยิงมันอยู่แบบนี้ละจนกว่ามันจะตาย โอ้โอ้โอ้ยหลบไปโดน เอ้ยหลบไม่ทัน เอาละตอนนี้ skeleton ก็ใกล้ตายแล้วนะครับ อ่าตอนนี้ผมก็ฆ่ามันไปแล้วนะ ตอนนี้กระดูกผมก็น่าจะพอเพียงสำหรับการค้าผ้าคลุม พอผมค้าผ้าคลุมเสร็จผมก็จะไปสู้กับบอสแล้วนะครับ มาดูกันเลยว่าต้องใช้อะไรบ้างในการอัญเชิญบอสออกมา เออ ตอนนี้ผมก็กำลังหนักใจนะครับว่าผมจะค้าผ้าคลุมแบบไหนดี <laughs> อยากได้แบบไหนดีนะ เออผมว่าแช่นี้แหละตัวหนังสือมันเยอะดี น่าจะดีกว่านะ เพราะว่าตัวนั้นตัวหนังสือน้อยกว่าตัวนี้ <laughs> เอาละตอนนี้ผมก็พร้อมที่จะไปสู้กับบอสแล้วนะครับ ตอนนี้วิธีการสู้กับบอสนะครับ ผมก็ต้องเตรียมหัวกวางมาสักสองอันเพื่ออัญเชิญบอสออกมานะครับ ตอนนี้เราก็จะวิ่งไปหาที่อัญเชิญบอสก่อนเลยแล้วกันนะครับ และวิธีการอัญเชิญบอสนั่นก็คือ กดตัวเลขที่มีตรงหัวกวางอยู่นะครับ เราก็ต้องลากหัวกวางไปใส่ที่ตัวเลขและกดตัวเลขที่หน้าแท่นบอสนะครับ เอาละตอนนี้ก็ได้เวลาต่อสู้แล้วนะครับ บอสตัวนี้นั้นจะไม่มีอันตรายเลยนะครับยกเว้นกระบวนท่าสายฟ้าของมัน แต่จริงๆเราก็ไม่ต้องหลบก็ได้หากทุกคนเตรียมตัวพร้อมแบบผมแล้วนะครับ เพราะว่ามันจะตีเราเบามากๆเลยนะครับ อาวุธที่ใช้ได้ดีที่สุดกับมันผมก็ว่าน่าจะเป็นธนูนะครับ ลดความเสี่ยงที่เราจะได้รับ damage แล้วก็สามารถใช้ธนูไฟเพื่อเป็นการ burn มันได้ด้วยนะครับ แต่ถ้าหากเพื่อนๆโดนมันวิ่งเข้าใกล้เพื่อนๆก็สามารถหยิบหอกและโล่ออกมาแทงมันได้เลยนะครับ บอสเริ่มต้นนี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ เราแค่ยิงมันหรือว่าตอนมันเข้าใกล้เราก็แทงมันจนกว่ามันจะตาย แต่ถ้าหากบอสตัวอื่นๆแล้วก็นั่นก็จะเกิดนรกแล้วครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย ตัวนี้ ตอนนี้บอสก็ตายแล้วนะครับ ซึ่งมันจะ drop หัวของบอส ซึ่งเราก็ต้อง ใช้มันนะครับ เพื่อปลุกพลังของเรา นั่นคือการได้รับพลังจากบอส และอีกอย่างก็คือมันจะ drop เขากวางแข็ง เพื่อมาทำ pickaxe ในการขุดเหล็กนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็จะเข้าสู่ยุคเหล็กแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยผมขอสู้บอสอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าการสู้กับมันนั้นผมว่าก็สนุกอยู่นะ เอาละครับ ตอนนี้เราก็ฆ่าบอสกวางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และหากทุกคนชนะมันแล้ว ทุกคนก็นำหัวมันมาที่จุดเกิดของเราเพื่อที่จะทำพิธีรับพลังนะครับ ทุกคนก็จะสังเกตเห็นได้ว่ามีรูปอักขระของบอสหลายตัวเรียงล้อมรอบเลยนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็จะใช้หัวของกวางนั้นมาแขวนที่รูปของกวางเลยนะครับ เพื่อที่เราจะได้รับพลังของมันนะครับ และการที่จะได้รับพลังของบอส เราก็แค่เดินเข้าไปกด E ที่หัวของบอสนะครับ และเราก็จะได้รับพลังของมันมา หลังจากนั้นการที่เราจะแสดงพลังก็แค่กด F เอฟเฟกต์ของพลังนี้ก็น่าจะเป็นการที่สามารถรี stamina ได้เร็วขึ้น แล้วก็การตัดไม้การขุดหินก็น่าจะทำให้เร็วขึ้นนะครับ น่าจะนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ รายละเอียดของมัน ให้เพื่อนๆไปลองกันเอาเองเลยแล้วกัน เอาเลยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาที่เหมาะสมแก่การจบคลิปแล้วนะครับ ช่อง KAImoon ของเราก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ กับการชมของช่องเรา และก็ขอให้ทุกคนกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์คลิปของเราเพื่อให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับชมกันด้วยนะครับ เอาละครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ